ความกดดันมันสร้างความเจ็บปวดและสร้างความทุกข์อะไรบ้างนะครับ มาดูความกดดันอันแรกนะความกดดันอันแรกเนี่ยก็เป็นของเรื่องเรียนเนี่ย เรื่องเรียนจะเป็นของเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของส่งงานนะผมที่อันที่จริงเนี่ยผมส่งงานเนี่ยเรื่องผมจะโดนครูกดดันเรื่องของลายมือนะครับผม ตอนผมเรียนเนี่ย ผมเขียนไม่สวยนะผม ตอนครูภาษาไทยเนี่ยเขาก็บังคับให้ผมเขียนสวยนะครับผม แล้วช่วงตอนม.3ครูภาษาแกก็เริ่มเข้าใจว่าผมเขียนไง ความจริงแกเนี่ยอยากจะเห็น ความพัฒนาการของลายมือของผมนะผม ความจริงเนี่ยจะมันเขียนสวยให้แบบเขียนแบบสวยๆนั่นต่อไปต่อไปแบบสวยมากเลยตลอดชีวิตอย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบแล้วครับ มันต้องนอกจากคำว่า nobody perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะครับ เรื่องที่สองนะผมเรื่องเรียนเขาจะกดดันเรื่องของค่าเทอมนะผม ค่าเทอมนี่เป็นอะไรที่ผมต้องเสียและทุกคนต้องเสียนะผม อันนี้ผมขอไม่พูดมากผม เขาจะให้กดดันไปเพราะเพื่อจะให้นักเรียนนั้นมีสิทธิ์สอบทุกคนและไม่ให้ทุกคนขาดสอบและตกนะครับผม มาดูความกดดันของครอบครัวนะผม ความกดดันแรกของครอบครัวนะผมคือเรื่องของเงินนะผม เรื่องเงินเนี่ย โดยเฉพาะของเสาหลักนะผมทางบ้านก็คือพ่อหรือแม่หรือไม่ก็ตัวเราเองนะผม แต่ถ้าเขาจะเครียดเรื่องอะไรครับผมคำตอบคือหนี้สินนะผมทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถค่าเช่าบ้านค่า น้ำมันเลยอะไรอย่างนี้นะครับผม ตามจริงเนี่ย อันนี้เนี่ยก็คือเป็นปัญหาของเราในการดำรงชีวิตนะผม มาดูความกดดัน อันที่สองผมของครอบครัวนะผมก็คือเรื่องครอบครัวนี่แหละครับผม ในโอกาสสำคัญนะผมหรือไม่ก็อะไรเงี้ย ก็เช่นลูกจะขออะไรเงี้ยลูกจะขอว่าจะแต่งงานขออะไรเงี้ย แต่ครอบครัวนั้นจะถูกกดดันนะผม กดดันทางที่ว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิต เช่นงานศพ งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะผม ซึ่งไอการที่กดดันไปเพราะเรื่องอะไรนั่นใช่แล้วครับนั่นคือผลประโยชน์นะครับผม ถ้าเป็นงานแต่งงานนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของค่าสินสอดค่า ขันหมากอะไรอย่างนี้ครับผมแต่เป็นงานศพนี่ก็เป็นค่าของชำร่วยหรือไม่ก็ค่าทำศพหรือค่าเผาศพนี่ครับมาดูความกดดันอันที่สามของครอบครัวนะผมคือความรักนะผม ความรักนี่ก็คือพ่อแม่แยกทางนั้นแยกทางกันหรือว่าพ่อแม่ก็พ่อหรือแม่เสียชีวิตอย่างเงี้ย ความรักเนี่ยก็คือเด็กจะขาดความอบอุ่นโดยเฉพาะวัยเด็กนะผม นี่ครับผม ความกดดันทั้งเหล่านี้เนี่ย ความเจ็บปวดของผมหรือก็ความทุกข์ของผมเนี่ย ทำให้ผมนั้นเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้ามาสองรอบครับผมรอบแรกเนี่ยผมเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าจากความกดดันของในเรื่องอดีตในช่วงการเรียนนี่แหละครับผม ส่วน แล้วก็เรื่องของตอนนั้นน่ะช่วงม.3ผมแม่ผมก็เสียชีวิตไป แล้วส่วนความแล้วก็รอบที่สองเนี่ยผมก็ โดนกดดันแล้วผมก็เป็นโรคซึมเศร้าเพราะต้นเหตุนั่นคือ ผมถูกมองว่าผมจนบ้านผมจน แล้วผมเนี่ยรู้สึกว่าผมรู้สึกเป็นทุกข์อะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าถ้า เขารู้จักคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานั้น โลกใบนี้ก็อยู่ได้อย่างสงบสุขแน่นอนครับ ขอบคุณครับ